เนาะครับ เพิ่นบอกว่าฮู้มือแล้วรึจั่งใด เดี๋ยวผมสิถามอาจารย์นี่แหละ ให้อาจารย์เป็นคนตอบดีกว่า
เพิ่นก็บ่ทันได้
เออ อืม
เพิ่นบ่ทันได้วางใดกับผมนะครับ
อืม บ่
เออแต่เพิ่นว่าเป็นเป็นคือสิเป็นวันอาทิตย์บ่
วัน แม่นครับอาจารย์
เออเพราะว่าเพิ่นว่าวันวันศุกร์ยามแลงเพิ่นสิออกมาเนาะ
ครับ
เออออกมาจากพุ่นก็สิมาฮอดพี้ก็สิเป็นวันเสาร์
ครับ
อ่าวันเสาร์เพิ่นก็สิได้มาจัดสิ่งจัดของเดะ
ครับอาจารย์
เออเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเฮ็ดใหญ่เติบอยู่ดอก
อืมครับผม
อ่าเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องจักว่าโรงถอกโรงทานล่ะเนาะ
เอาตัวนี้ไปเหน็บอาจารย์ อา ถือตัวนี้ไว้อาจารย์ครับ
เออเพิ่นก็สิได้จัดมาเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องนั่นล่ะ
ครับอ๋อ
หรือเพิ่นสิมี
ครับอาจารย์
เสื้อผ้าดีๆมาแจกพี่น้องอยู่ดอกอ่าเพราะว่าเพิ่นเพิ่นใจบุญอยู่
ครับ ครับอาจารย์
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ใจบุญเด้เสี่ยเหล่
อ่าเพิ่นสิได้มาจัดมาแจกของอยู่ของกินบ่ต้องเป็นห่วงว่าซั่น
อืม อืม ครับ
ใจพี่น้องก็สิมาหลายบ้านหลายทิศหลายทางอยู่ดอกเนาะ
โอ้ ผมว่าแน่นแหละครับวันวันเสาร์
อ่าแม่นแม่นครับ
โอ้ วันอาทิตย์
แม่นเออพี่น้องก็
วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดเนาะแม่น
ต่างคนก็ต่างตั้งรอคอยกันว่าอยากมาเห็นปู่ขาวเนาะ
ครับ ครับ
เออทางใดก็เว้าฮอดก็อยู่บ่ได้
ครับ
อ่าก็ได้มาเห็นเพิ่นจนได้อีหลี
ครับ
ลางคนก็ได้มาเห็นแล้วก็โล่งอกโล่งใจ
ครับ
เออก็ถือว่าบุญบารมีปู่
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ดึงลูกเต้าเหล่าหลานได้มาฮอดมาถึงมาเห็นบ้านใหม่เพิ่นแล้วหวา
บ้านใหม่เพิ่นก็งามงามนี่
เออบ้านเพิ่นก็งามอยู่
โอ้ ช่างครับ
เออสร้างแล้วกำลังเฮ็ดอยู่
ครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลัง
เอออีกบ่
แล้วมื้อแลงนี่ล่ะที่สังกะเทิง
มื้อนี่ล่ะมื้อแลงก็คือสิแล้วมุง
ครับผม
เออ
อืม
พี่น้อง
ปู่ก็สิได้มีหม้องอยู่หม้องเซา
เออพี่น้องผู้ใดอยากมาก็มาเออบ่ได้หวงได้ห้ามเนาะ
ครับ ครับ
เออมาเบิ่งมาสักการะบูชาปู่นี่ล่ะ
อืมครับ
อ่าให้นำโชคนำชัยพร้อมพู้นล่ะได้โชคได้หมานนำผู้คนล่ะ
อืม
อือเพิ่นบ่หวงปู่นี่ใจดีเออ
บ่หวงบ่ห้ามปู่เพิ่นใจดี
ขนาดอยู่ไกลปานใดบ่มาฮอดเพิ่นก็ยังไปเองเนาะมันสิส่ำใดอ่าก็คือยายเมื่อคืนนี่อายุเจ็ดสิบกว่าล่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ไปไปไปเข้านิมิตคำฝันก็ไปเขียนเลขให้เขา
ครับ
เห็นบ่เราบ่มีเงินเราโทรไปเซ็นเขาก็ให้
อืม
ได้ห้าแสนพู้นเดะ
โอ้
ได้ห้าแสนได้ยายเฒ่าๆที่ว่ามาจาก
เออ
อำเภออิหยังนี่มาจากสารคาม
ครับ ได้ห้าแสน
อ่าได้ห้าแสน
อืม
เราบอกว่าเล่นมาแต่ก่อนนี่อาจารย์ใดต่ออาจารย์ใดหมดติดหนี้เขาตั้งสี่แสนห้าแสนคือกัน
ครับ
อ่าเราก็ได้มาได้ไปปลดหนี้แล้วว่า
อืม
ดี ก็ถือว่าเป็นอย่างบุญอยู่เราก็ได้สิ่งได้ของมาให้หลายอย่างนี่เทียนใหญ่เพิ่นก็เราก็มาเห็น้
ครับ โอ เทียนใหญ่ก็เอามาให้
อ่าเราก็ครับถือว่าเพิ่น
เทียนพรรษาเลยเดะนี่
ครับ อ่าลงทุนก็หลายบาทของเพิ่นอยู่
ครับ ครับ
มีน้ำจิตน้ำใจมาให้มีซื้อฮอดขาตั้งแนวตั้งพี้เดะ
อืม โอ้แนวตั้งเทียนมาให้พร้อม
มาให้พร้อม ครับ
ให้จุดให้สว่างไสวเลย
เอ อก็ดีเดะ
เดี๋ยวสิเอาขึ้นตอนมุงแล้วนี่ล่ะ เพราะฝนบ่ถูกเนาะ
ครับเออพู้นล่ะจักหน่อยให้เพิ่นมุงแล้วก่อน
ครับ
อ่าทีนี้ผมเองก็ว่าผู้เพิ่นได้ธูปได้เทียนมาให้เนี่ย
อือ ๆ
เป็นบุญอย่างมหาศาลอยู่เดะ
ครับ
อ่าเพิ่นเฮ็ดหยังมันก็สิได้รุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยมคือธูปคือเทียนเนาะ
ครับ
อ่าส่องแสงสว่าง
อืม
เออให้ญาติพี่น้องส่วนบุญนี่ก็เลยสิได้นำตอบแทนเพิ่นเดะ
ครับ ครับแม่นอาจารย์
ครับอ่าสิไปงมมืดงมอันนี้โลกไปก็เหยียบน้ำ
อืม
ทับไม้ก็เลยไปทุกข์เจ้าของ
อืม ครับ
ครับนั่นล่ะดี
อืม
เออก็ถือว่าบุญเพิ่นอยู่ดอก
ครับ
เลาออกมาจากบ้านฝนตกอย่างคักแล้ววะ
โอ
อื้ม
ขนาดพวกอายุยี่สิบสามสิบเนี่ยได้จอดข้างทางแซว
อืม
อื ม
เรามาพ้อไอ้ป้อมตำรวจตำรวจก็ว่ายายให้จอดพักก่อน
อ้อ
อ่าฝนตกยายจะไปได้ไหมเลาว่าเลาก็
ยาย
อืม
ยกมืออธิษฐานฮอดปู่
อืม
ปู่เอ้ยคันสิให้ลูกให้หลานไปฮอดไปถึงอีหลีคือในนิมิตคำฝัน
ครับ
อ่าก็ให้เปิดทางให้เด้อเลาว่า
อืม
เขาจอดเป็นแถวเลามาคล้ายๆกับมีแจ้งเอิดเติดในทางเลย
โอ
อื้ม
ครับ
เลาเองเลาบอกว่าก็โทษเด้ออย่าว่าแม่ว่าผมหม้องใดเขาว่าดังๆเลาก็ไป
ครับ
เรามาเห็นหม้องนี้เราเคารพนับถือเลาเชื่อแรงอีหลี
ครับ
อ่าศรัทธาแรง
อืม
เออ
ปู่ขาวให้อีหลี
ครับให้เลาอีหลี
ครับ
อาเดะเออ
เพิ่น
อืม
เป็นอย่างดวงเรา
เพิ่น เพิ่นถูกเลขอันใดน้อ เลขลาวหรือเลขใหญ่
เลขใหญ่หว่างหนึ่ง
เลขใหญ่
โอ
เลขใหญ่
้
เออเลขลาวเราบ่ได้ซื้อ
เออ
อ๋อ
บักอิหยังเกาะ บ่หนึ่งก็คือเลข สิบสี่ เอ่อ สี่หนึ่ง
เออ
กับ หกสี่
สี่
เออ
สี่หกหกสี่
เออ
สี่หกหกสี่ล่ะเนาะ อืม
ทีนี้ก็คือพู้นล่ะเนาะไอ้หลังคาหลังคาปู่ก็
ครับอาจารย์ เออ
คือสิได้เห็นเต็มหูเต็มตา
ครับ
ที่จะเห็นมื้อบวงสรวงเนาะ
เอามื้อบวงสรวง
เออมื้อบวงสรวงพี่น้องก็สิได้มาพบมาเห็นนำกันซุคน
ครับ
อ่ามื้อนั้นคนจั่งใดก็หลาย
อืม
อ่าคือแถวศรีเกษนี่ก็เริ่มมาหลายแล้ว
ครับ
อ่ากันทรอกทะล่มกันทรลักษ์ก็เริ่มมาหลายนะ
ครับ
เออผู้นั้นก็อยากเห็นผู้นี้ก็อยากเห็น
อืม วัน
ก็อ่า
ก็สิเริ่มแต่เช้าเติบอยู่ดอกเนาะอาจารย์
ก็ที่ว่าเพิ่นกะว่าประมาณจัก
เก้าโมงเนาะเป็นต้นไปเออ
เก้าโมงนั่นล่ะครับเออส่ำนั้นล่ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็สิเลี้ยงพระนำก่อนเดะ
ครับ สิเลี้ยงพระยามเช้า
อ่าเออเพิ่นสิเฮ็ดส่วนบุญส่วนกุศลส่งไปให้
อืม
พ่อแม่เพิ่นนำ
ครับ
อ่าปู่ย่าตายายหมดหมดซุคนนั่นล่ะที่ล่วงลับไปอยู่ในนี้
ครับ ค ครับ
เออเชิญมาอยู่มากินนำกันกับปู่นำนี่ล่ะ
อืมครับ
เออ เลี้ยงพวกที่อ่าบ่มีญาตินั่นนะ
เออเขาเอิ้น
เออได้อยู่ได้กิน
คนที่บ่มีญาติ
ครับได้อยู่ได้กินนำกัน
ค่ะ
ครับ
เป็นบุญเป็นกุศลนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้ก็เพิ่นสินัดวันอาทิตย์
ครับ วันอาทิตย์
คือเพิ่นได้เอารถเนี่ยไปเฮ็ดสีให้นำ
ค่ะ
อืม
ให้เขาขัดสีใหม่
ครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้คนก็จ้องสิเบิ่งในเจ้าหมายทะเบียนรถอยู่
ทะเบียนรถ
เออมื้อนั้นก็คือจะได้เห็น
ครับ
เนาะอ่า
อะเปิงๆ
อ่า
ปัง ๆ แหน่ล่ะอะ
ครับเอางวดที่มาก็จังรอเบิ่งเออชุดที่บวงสรวงล่ะเนาะ
ให้มันเข้า เออ ครับบวงสรวง
ค่ะ
อ่าก็รอถ้าเบิ่งเด้อเอฟซี
เสี่ยเล่เพิ่นถามผมอยู่ว่า เพิ่นพิมพ์มาถามผมอยู่ว่า มีให้นางรำบ่น้อ หม้องใดสิติดต่อนางรำให้ ผมก็เลยเอาเบอร์โทรไปเด้อ ไปคุยกับเขาเอาเองโดยตรงเลยผมว่า
อ๋อ เออๆๆเอาเอาให้เพิ่น
เออ ให้เพิ่นจัดการให้เพิ่นเว้าเอาเองเนาะ
เว้าเอาเองเนาะ อ่าผู้เพิ่นเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเรา
ครับ ครับ
อ่าพ่อเองก็ได้ตั้งแต่ซอยสื่อสารซอยถามปู่ให้เนาะ
ครับ ครับ
เออคือซื้อก็เพิ่นก็บ่ให้ซื้อ
ครับ
ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด
ครับ
อ่าว่าบ่ถูกมันก็สิบาปยายยายในเรือนเลาถูกซาวบาท
ครับ เออ
ค่ะ <chuckles>
ถูกซาวบาท
เออเออเท่านั้นล่ะ
โอ้ ได้ค่าหมาก ค่าพลู ค่าหวานค่ายา
อืมแม่น
ค่าเอ็มร้อยไปจั่งซั้นล่ะ
พอได้ก็บ่พอสองมื้อดอกหลานขออยู่หมดมื้อ
<chuckles> เออ
ค่ะ
เออ <laughs> ก็ดีล่ะเนาะอ่าได้ใช้นั่นใช้นี่ไปค่าศอกค่าศพเพิ่น
<chuckles> ครับได้มีให้ลูกให้หลาน ครับ ครับ
อ่าก็ดีที่อ่าทีนี้ก็รอเป็นมื้อบวงสรวงเด้อ
ค่าซาว
ค่ะ
ครับผม
อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนั่นล่ะอ่าลูกเต้าเหล่าหลาน
ครับตัวเลขก็มื้อวันสรวงเด้อ
ครับมื้อนั้นเฮ็ดจั่ง
มีความฝันแหน่อยู่บ่มื้อคืนนี่เป็นจั่งใด
อ้าวความฝันมื้อคืน
ครับ
คันสิว่าบ่ฝันพ่อก็ฝันอยู่
อ๋อ
เออฝันว่าปู่เข้าไปหานี่ล่ะ
ครับ
ไปแล้วเราพาไปเข้าป่าเข้าดงไป
อืม
เข้าถ้ำเข้าเหวไปพู้น
อ๋อ
ไปไปเห็นฤาษีนั่งอยู่ในราวสิบกว่าองค์
โอ้ มีฤาษี สิบ กว่าองค์
เออเข้าไปบัดนี้ปู่เพิ่นไปฮอดองค์สุดท้ายแต่ว่ามันเป็นรูปปั้นแต่ว่าหากเว้าได้
ครับ อ๋อ
เพิ่นก็ไปก้มเว้ากัน
ครับ
เออว่าสิมานี่ล่ะเรื่องเลขเรื่องเบอร์สิให้ลูกให้หลานนี่
ครับ
เออมันสิอยู่บ่เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเป็นหมู่กันทั้งทั้งฤาษีเป็นคนไป
อืม
จัดแจงหาโชคมาไว้ให้
โอ้ ฤาษีเป็นคนหาโชคมาให้ปู่
เออบัดนี้เพิ่นบอกว่าบ่ทันได้ชัดเจนเดะ
ครับ
เออเพิ่นเอาผ้าขาวนี่เร่
อืม
ครับ
ให้กัน
อืม
พ่อผัดว่าได้ไปเบิ่งพ่อที่ขาวทองเท่ากัน
ครับ
เสียงดังค่ะ
ใส่
เสียงดัง
อ่าใส่ถุงยามมา
โอ
ค่ะ
้
พอออกมาวิดแล้วเพิ่นก็ว่าเอ้าเพิ่นว่าเขาให้มาเท่านี้เด้อเพิ่นว่าพอมาเปิดออกมันเห็นเลข
อืม ครับ
เพิ่นก่อนเพิ่นสิเอาให้เพิ่นว่าให้มึงไปฮอดหลักกิโลตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
อืม
มึงไปฮอดแล้วมึงเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านมึงพอดี
อืม
ค่ะ
พอเพิ่นเปิดออก โอ้ หลักกิโลตัวนี้จำหมายเลขมันบ่ได้
ครับ
มันเป็นเลขเจ็ดหก
เจ็ดหก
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 หลักกิโลที่เจ็ดหก
อืม
อ่าเจ็ดหกเพิ่นห่อผ้าขาวเก่า
หลักหลักกิโลที่เจ็ดสิบหก
ค่ะ
อืม
ๆเจ็ดหกก็บ่เจ็ดหกก็หกเจ็ดนี่ล่ะพ่อก็จำบ่ค่อยได้
ค่ะ
อืมฤาษีเพิ่นบอก
เออจดไว้อยู่
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ว่าลุยป่าไปเปียกหมดแนวมันมีแต่น้ำในป่าในใบไม้เนาะ
ครับ
ไปฮอดหลักกิโลหมายเลขนี่แหละ
ค่ะ
อืม
อ่า
ครับ
บัดนี้บัดเพิ่นสิไปเพิ่นเป็นหยังคือจั่งเฮ็ดจั่งซี้
หมายเลขเจ็ดหกเจ็ดหก เจ็ดหก
บัดเพิ่นสิไปสวน
ครับ
หลัก
กัน
กิโลที่เจ็ดสิบ
ครับ
อืมนี่เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้
หก
อืม เพิ่นเฮ็ด
อืมอืมนี่
เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ โอ้
อืม
เพิ่นย่างสวน
เพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ไปห่างกันจักประมาณสามสี่วัน
ครับ
ถ้าลูกหลานผู้ใดถิ่มเลขศูนย์นี่ไว้จั่งใดก็พลาดเดะ
อืม
อ่าบ่ได้กินอีกเดะเพิ่นว่าซั้น
อืม
ครับ
แต่เพิ่นบ่ได้บอกว่าเอาไปใส่กับเลขหลักกิโลใด
อืม
อืม
เออเพิ่นบอกหมายเลขว่าให้ผมเลี้ยวไปฮอดหลักกิโลหมายเลขนี้ให้เลี้ยวไปบ้าน
อ
เพิ่นย้านผื
อ๋อ
ม
มหลง
ครับ
เออย้านพ่อหลง
อืม
ครับ
ก็เลยพอดีมารู้เมียขึ้นก็แจ้งพอดีมีแขกมาแต่เช้ามืด
อืม อืม
เออเออเท่านั้นเอง
อืม
ครับ
ค่ะ
อืมนอกจากว่าคืนนี้หรือไปฮอดมื้อบวงสรวงมันสิมานิมิตคำขวัญบ่จั่งใดก็จั่งค่อย
จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
อ่าค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเด้อมื้อ
ครับ
ค่ะ
บวงสรวงเนาะ
มื้อบวงสรวงนะครับ
ค่ะ
อ่าให้เพิ่นได้มาบอกได้รู้
คุณผู้ชม พิมพ์คำว่ารอไว้เด้อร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 อนะครับ
จัดแจ้งก่อนเนาะ
ค่ะ
เออคือเพิ่นบ่ทันได้ว่าเป็นแจ้งขึ้นมาพ่อก็บ่รู้จักสิเว้าให้เออก็บ่รู้จักสิว่า
ครับ ครับ
เออรอจากปากเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอออันที่นี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนก็รอถ้าเบิ่งมื้อบวงสรวงเด้อ
ครับผม
ค่ะ
อ้าวให้รวยๆเจริญ
รวยส
ส
เจริญ
าธุ
าธุส
สา
สาธุสา
ธุสาธ
าธ
ธุ สาธุ
ุ
ุ ค่ะ
เอาพอนี่เดี๋ยวอันนั้นเด้อ
หลักกิโลที่เจ็ดสิบหกค่ะหลักกิโลที่เจ็ดสิบหก
ที่เอฟ ซีเอฟซี มาทั้งเบิดนี่ละพออ่ะต้น